สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Wiro นะครับผมไอ้ตัวนี้จริงๆผมจะทำตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้ทำสักทีซึ่งในการแข่งนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วแต่ว่ามันเป็น Wiro โรมมิ่งนะครับมันเอาไว้แก้พวกขาตายเออเห็นชัดๆเลยแวนนะครับ นี่ก็เลยเอาแวนมาด้วย ก่อนหน้านี้ทำเคยทำไปแล้วนะครับเอา Wiro เนี่ยแหละไป เล่นกับแวนนะครับแต่ใน offlane ผมก็ต้องบอกจริงๆว่าตัวมันแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัว meta นี่หาอย่าหาเล่นเลย กับฉี่ที่ผมแพ้แน่นอนนะฮะ แต่ว่าต้นเกมพอได้อยู่ พอมีของก็ค่อยว่ากันนะ มาเป็นรูจอดร้อยด้วยนะครับ วันนี้เอา item ขึ้นให้แล้วกันเออ อาจจะเล่นยากใน rank สูงๆนะครับ ตาย เออไม่อยากเสีย passive โอเค แค่ติดไปก็ได้ครับมาชิ้นแรกเราเป็น War Boots นะครับเอาความเร็วในการโจมตีขึ้นหน่อยแล้วก็วันนี้เราจะได้เป็นสองเจาะนะครับ อ่ามันจะแตกต่างจากสายคลีสายคลีนี่เน้นเน้นกับตัวบางๆเลยถ้าตัวบางผมคิดว่าสามตัวขึ้นไป เกมนั้นก็คุ้มนะครับแต่ถ้าเจอ fighter ด้วยหรือว่าอะไรด้วยนะเกมนี้ fighter สองตัว ตัวบางสามตัวนะครับ เอาคีมาก็คุ้มนะ
ยังไม่เกิดป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหโอ้โห แต่ในยุคนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับวอลไฮมันบิวแบบเป็นสายแทงก็ได้นะครับ เอ้ยตันเพื่อน จกสาม มี passive ไหม passive รับหน่อย เฮ้ยสวยอยู่ คือตายไหมนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเบา ถือหงอยเลยแม่งเอ้ยโดนดัก มาแล้วจ้า วีโร่ที่พระเจ้าวีโร่ที่ไม่มี skin เป็นฮีโร่ที่ไม่มี skin ตัวเดียวในประเทศไทยใครก็ได้ ประเทศอื่นก็ไม่มีนะครับ ติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เรื่องของคล้ายๆอารมณ์แบบดีซีเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เก่งครับตอนที่เราใช้ ulti เนี่ยมันจะได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังด้วยนะครับเออเพนด้าโดนเพื่อน ต้องแยกกันแล้วจังหวะนี้ เอา ก็มันชืบมันชืบช้ากันจังเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ที่ไม่ธรรมดานี่คือแพนด้าของเรานะ หลบได้ทุกช็อตเลยครับ เอาเรื่องว่ะ reflex แต่ละคนนะครับ ผมก็ตกใจอยู่นะมันไม่ใช่ Wiro เกมเดียวเว้ยเพื่อนๆมันเป็น Wiro ประมาณสองวันได้มั้งเหมือนกับ day หนึ่ง เขา draft Wiro มาไอ้ day หนึ่งก็ draft Wiro มาเออแต่เป็นเป็นตัวแบบแก้ทางเป็นตัวขาตายอะไรอย่างนี้ ประเด็นคือชนะด้วยนะครับ โคตรเถื่อน ใครไปล้อพี่แกนี่ไม่ได้แล้วนะ
You are indeed crazy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่แตกก็เหมือนแตกไปแล้วป้อม อันตรายครับฉี เอา passive เราออกได้เลยอะ เอาดิ โอ้โห เหมือนจะตาย เหมือนจัดเฮ้ยสวน สวน เฮ้ย เฮ้ยเออนิดนึงนิดนึง โอ้ไม่ถึกเลยเพื่อน โคตรจะเซ็งแล้วดูดหนึ่งตัว อ้าวไม่งเอ้ย สวยอยู่เพื่อนเก็บให้ ปาดหนึ่งทีปาดอีกทีหนึ่ง หลาช็อตไปเลยครับ เสียศูนย์อยู่ แม่งกดแข็งเฉย มาตอนนี้เราก็ได้สองตัวมาสองคิวแบบงงๆนะครับ เท่าที่ test ในเรื่องของ damage ยังไม่ได้ test เลยนะอันนี้พูดตามตรงว่าผมยังไม่ได้ test damage เลยเกมนี้เพราะว่า ติดในเรื่องของการชนเลนอยู่นะครับ มากู test ตันหนึ่งสองตันพุ่ง เออโอ้โหนวดนานหน่อย ยังไม่มีของนวดนานหน่อยนะครับ Broken Spear ขอสองเจาะหน่อย มาแล้วสองเจาะนะครับ Spear of Longinus
ซูเปอร์ครีปถูกส่ง
เอ่อเพื่อนๆจะเห็นผมขึ้นชูริเคนไว้นะครับชูริเคนเอาไว้ ตีไวเฉยๆ แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็สองเจาะต่อมาก็จะเป็น หรือว่าเราขึ้นทารอนขั้นไว้เลย จริงๆเราข้ามก็ได้นะไม่เป็นดาบแดงนะครับ แต่ว่าต้องทุบตัวบางๆเกมนี้ผมอาจจะเจอฉี่เยอะก็อาจจะเป็นเจาะเปอร์เซ็นต์ไปอะไรก็ได้นะครับตีเปอร์เซ็นต์ไปเลย โอ้โหไม่ได้เดิน เสียวสลดสยองเอ้ย สยดสยอง
มังกรของเรา
ถูกปะวะ
โจมตี
เออเรียกว่าสยองจัดไม่ได้ขยับเลยจ้า เอ้ยเดี๋ยวเช็คให้ก่อนเพื่อน โอเคไม่มีฮะ เกิดจะเป็นบอกดอกบัวคู่ซะแล้ว ไม่ใช่ยาสีฟันนะตายคู่ ทุกผมนี่น่ากลัวครับฉี และหายหมดแล้วด้วยครับตอนนี้ ไม่ซ้ายก็ขวา <laughs> หลอนนะเออนี่อยู่ซ้าย
Indeed crazy.
ดักสุดซะด้วย เล่นล่มตรงนี้นะครับผมต้องพูดตามตรงด้วยด้วยความสัตย์จริงนะครับบางทีผมฟาร์มคลิปไอ้ตรง ตรงร่มนะครับอาวิล่า แม่งเอ๋ย บังการตีชิบหาย สวย ไว้ ใช้ flicker ไปกันตรงนี้ก็น่าจะยังไม่ตายครับ กูสวน โอ้โหเกิดมามีกี่ชีวิตก็ไม่พอตรงนี้ ขออนุญาตดันกัน ขออนุญาตฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับ จะได้ดาบแดงแล้วตอนนี้ก็ทารอนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับขาดดาบแดงกับอีกชิ้นหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้แรงๆไปเลยนะครับก็เอาไปเป็นสามเจาะ เออแต่ถ้าอยากได้แรงกับในเรื่องของตัวบางนะครับก็ น่าจะเป็นในส่วนของอัตรา critical มันบวกยี่สิบห้าก็ถัวเฉลี่ยกันเอานะครับว่าเราจะติดไหมถ้าติดก็แรงเลยครับ พูดอยู่นี่ล่วงเลยครับต้องมีเพื่อนมาคอยหนุน หนุน สู้เขาเอาชัยชนะ โอ้ยได้คืนมาหนึ่งตัวครับ รีบ ขาดอีกประมาณหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดขาดอีกสามร้อยนะครับ
Who am I? Does that matter?
มาแล้วรีบริเชอร์แล้วก็ จริงๆอ่ะ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมจะขึ้นดาบแดงใช่ไหมแต่ว่าโอ้โห damage มันแรงเกินนะครับต้องขึ้นดาบถึกไว้หน่อยเออยื้อเพื่อนนิดนึงก็ยังดีครับ มานี่เลยจ๋าพี่ชาย และพี่ชายหลุดเดียวโรนัลโด แม่ลูบปากเลยดีครับ อ่ะสำหรับ skill หนึ่งของ Wiro นะครับเราสามารถกดไว้ก่อนก็ได้นะครับมันจะตีเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับไอเรื่องของวงล้อมันก็จะหมดไปเออ แต่ว่าเหมือนเรากดได้สองครั้งนะครับถ้าทำดีๆนะ เหมือนเรากดได้สองครั้งเลยนะครับมันก็จะเพิ่มชีวิตคุณความแรงเข้าไปอีกจริงๆ Wiro มันเป็นตัวที่ตบแรงมากนะครับ แต่ด้วยเรื่องของ mobility นะครับเรื่องของเกม MOBA อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น assassin พวกตัวล้อมันจะเร็วกว่านี้นะครับ fighter อะไรเงี้ยฟอร์เรนนะพูดง่ายๆเลยครับแม่ง dash เอา dash เอา เรนเดอร์ นะบัฟแดง ก็ดูครับว่าเราจะได้ตรงไหนกันต่อ หรือว่าเวทให้หมดเลยก็ได้ครับ มาดิ จังหวะสวน เฮ้โหตามมาเฉยเลย ตามติดวิญญาณหลอน ขาดโอ้โหขาดเยอะเลยดาบแดงนะครับ
One axe!
ต้องฟาบยาว
You are indeed crazy.
สวยแก๊ก แล้วแก๊กเราไม่ธรรมดานะครับ execute บวกกับสายเวท เออ แม่งมีแต่คอนเทนต์เว้ย แล้วไม่ได้ออกไอเทมไฮอย่างเดียวนะครับดึงแม่นด้วยเกมนี้ผมสังเกตหลายทีแล้วแก๊กดึงแม่นนะครับ ไม่รู้ว่ากินอะไรมาแม่นเหลือเกิน แดดเข้ามาแบบ ตีครั้งสุดท้ายน่าจะยังไม่ตายครับต้องอันติสตันนิดนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย damage ปิดหมีไม่ลงครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาเมื่อกี้เขากะจะเล่นไงพอสิบห้านาทีนะครับเขาจะได้ตัวร้องหนึ่งตัวเออ อาจจะให้ carry เขาแบบได้มายิง God Slayer อะไรอย่างเงี้ยจากการตัวล้วงไปหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าเราก็ยังมี Wiro Wiro ชายสุดเถื่อนอยู่ แต่ไม่ได้แกล้งวอลไฮเลยนะเกมนี้ แม่งกูเจอแต่ฉี ไม่ฉีก็นาคอสสองตัว มีคนตามติดวิญญาณหลอนมาหนึ่งคนฮะ เหมือนจะเล่นสุดเลยแล้วบินเข้าไปเก็บ stack แปด เรียบร้อยได้มาด้วย นี่อาจจะได้ God Slayer เลยครับ โอ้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 เบาเบา โอ้โหนี่ carry จริงปะเนี่ย นี่ต้องบอกเป็น fighter นะครับแล้วก็บอกว่ามันสามารถตีระยะไกลและระยะใกล้ได้ด้วยนะครับกูก็เชื่อจริงๆ มีโอกาสได้ตันสอง มีโอกาสได้ทัวร์นาเมนต์สอง ตัน หืม แรงจัด ไม่เอาเรื่องเลยครับ แค่ stun นะแล้วก็ skill หนึ่งนะครับ ตีไม่ครบด้วยโอ้โหแล้วกดยอมแพ้ไปเลยครับโดนช็อตเดียว อ้าวเรื่อง และนี่คือ Wiro นะครับที่นักแข่งไว้วางใจมันก็จะมีเหมือนกับเขาเล่นโบห้าโบสามโบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวละครในการเลือกลงแข่งมันจะน้อยลงเพราะไอ้ตัวนี้เล่นไปแล้วตัวนี้เล่นไปแล้วนะครับส่วนไอ้ตัวนี้ที่เขาหยิบมาเลยย้ำกันอีกทีนะครับเป็นตัวแก้ทางในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับพวกขาใต้อะไรเงี้ยโอ้โห stun มันเลยครับคล้ายๆกับ Wonder Woman เออประมาณนี้การถ้าใครจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีจ้า